ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ คลิปนี้เนี่ยจะมาไกด์แนะนำแนวทางสำหรับการใส่อุปกรณ์กันนะครับ ว่าเอ้ยเราควรจะทำเซตไหนดี เซตไหนมันดูมีอนาคตไกลนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นมุมมองความคิดเห็นส่วนตัวของผม ฉะนั้นอาจจะมีบางมุมที่เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่เห็นด้วย หรือเห็นด้วยตรงไหนยังไงก็พูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ในปัจจุบันนี้เนี่ยผมมองว่าเซตแดงเนี่ยที่มีเนี่ยตัวออฟเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีเซตแดงมาเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ก็ได้ แต่เดี๋ยวเราพูดถึงปัจจุบันก่อนละกันว่าเอ้ยเซตแดงเนี่ยเซตไอเทมระดับตัว super epic ที่มีในตอนนี้เนี่ยชิ้นไหนใส่กับอะไรหรือตัวไหนใส่อะไรยังไงนะครับ อย่างแรกเลยคือนะตอนนี้ในเกมเขาจะมีเซตธาตุเนี่ยหกเซตสำหรับหกธาตุที่มีในเกมนะตอนนี้เลย ซึ่งธาตุที่ดูจะมีบทบาทเด่นๆธาตุอิงจากข้อมูลนะตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำนะครับ จริงๆก่อนหน้านี้ธาตุดินก็มีบทบาทเด่นนะแต่ไม่ใช่ธาตุธาตุมืดก็มีบทบาทเด่น แต่เหมือนเกมเขาปรับเรื่องของตัว strike ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยดู drop ลงไปเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยแต่ละธาตุในเกมเนี่ยทั้งหมดหกธาตุเนี่ยจะมีตัวที่เป็น damage หลักก็คือตัวหลักของแต่ละธาตุเนี่ยเพียงธาตุละหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับที่แบบใช้งานได้จริงๆเลยนะ อย่างธาตุธาตุไฟก็เป็นซอสพริก อันนี้ก็มืด อันนี้ก็น้ำ อันนี้ก็แสง อันนี้ก็ดิน แล้วก็ธาตุลมเนี่ยผมผมมองให้ข้าวเป็นตัวหลักซะมากกว่าเจ้าตัวกล้วยนะครับ ถ้าคุณสังเกตดูแต่แต่ละธาตุเนี่ยณตอนนี้คุกกี้มีไม่เยอะ มันก็จะเป็นหนึ่งตัวต่อหนึ่งธาตุ โดยที่ตัว damage ของแต่ละธาตุเนี่ย ตัวเซตที่ใช้เนี่ยแน่นอนนะครับ เซต damage ประจำธาตุเนี่ยใช้ได้ดี แต่อีกเซตหนึ่งที่ผมว่าก็ใช้ได้ดีไม่แพ้กันก็คือเซตขนนกนะครับ เซตขนนกเนี่ยเป็นเซตที่แจกฟรี แจกฟรีจากตัวสมุดเลเวลสามสิบห้านะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเพิ่มเจ้าตัวคอลเลกชันเนี่ยตามตัวไอเทมที่เรา drop ที่เรายังไม่มีอะไรเงี้ยหมายถึงว่าถ้าเรายังไม่ตัน ห้า ชิ้น ซึ่งมันจะตัน limit ที่เลเวลสามสิบห้า คุณจะได้ตัวกระโปรงของเซตขนนกน้ำตาล ก่อนหน้านี้เนี่ยเลเวลสามสิบกับยี่สิบห้า มันก็จะมีตัวเสื้อกับตัวหมวกแล้ว ผมมองว่าเป็นเซตที่เฮ้ยไม่น่าเกลียดดีเลยแหละ เพราะว่าในการลง raid เนี่ยในหลายๆ ครั้งเนี่ยเซตขนนกเนี่ยครับติด meta damage นะครับ ผมจะยกตัวอย่างอ่ะถ้าเราดูนะตอนนี้ตี้อันดับหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวธาตุไฟใช่ไหมครับอ่าไปดูตี้ของอันดับห้าอันนี้ไม่มีอะไร แต่ตี้อันดับหกก็ยังเป็นธาตุไฟอยู่ แต่ผมเห็นว่ามันมีนี่อย่างตี้เนี้ยคนตัว damage เขามีสองคนใช่ไหมครับ คนหนึงเป็นธาตุไฟ อีกคนนึงเนี่ยใช้เป็นเจ้าตัวขนน้ำตาล แต่เข้าใจแหละดาวเขาเยอะก็อาจจะเลือกใช้เซตเนี้ยเพราะดาว แต่คือเราก็ยังพอจะเจอ top เซิร์ฟเนี่ยที่ใช้เป็นเจ้าตัว เซตขนนกน้ำตาลอยู่บ้าง ก่อนหน้านี้ผมเจออีกอีกทีมสองทีมมั้ง แต่หาไม่เจอแล้วตอนนี้นะครับ เลื่อนไปหาไปแล้ว แต่สิ่งที่ผมจะสื่อคือตัวตัวเซตขนนกน้ำตาลเนี่ย เป็นเซตที่ไม่แย่นะ มันดีเลยแหละนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือตัว status ที่ติดมากับในแต่ละชิ้นเนี่ย คือปกติแล้วเนี่ย item ส่วน เอ่อทุกส่วนเนี่ยมันก็จะมีค่าทางเลือกค่า status พื้นฐาน แล้วก็ค่าอีกอย่างหนึ่งเป็นค่า status ของชิ้นนั้นๆ อย่างปกติเซตธาตุมันก็จะมีพวกเพิ่ม damage ธาตุบาบาบาเปอร์เซ็นต์เพิ่มนั่นเพิ่มนี่ แต่เซตขนนกเนี่ยมันจะมีความสามารถเฉพาะก็คือในส่วนของหมวกเนี่ยเพิ่มพลังโจมตีนะครับ ส่วนของเสื้อเนี่ยเพิ่มทะลวงป้องกัน ส่วนกางเกงเพิ่มพลังโจมตีธาตุทั้งหมด มันเป็นเซตที่เล่นได้กับทุกธาตุเลย มันไม่ได้ล็อกว่าธาตุใดธาตุหนึ่ง สิ่งที่มันจะติดธาตุใดธาตุหนึ่งจะมีแค่ตัวศักยภาพเท่านั้น ฉะนั้นเซตนี้เนี่ยผมว่าเป็นเซตที่ดีในการที่เฮ้ยคุณขาดเซตธาตุไหน หรือคุณอาจจะอยากแบบว่าไม่อยาก craft ของอ่ะ คุณอยากจะรอลุ้นเผื่อ drop อะไรเงี้ย เฮ้ยคุณหยิบเซตขนนกมาใช้ได้นะ มันดีนะ มันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เนื่องจากมันเป็นเซตที่ไม่ได้ล็อกธาตุ ฉะนั้นบางทีคุณอาจจะต้องหยิบมันไปใช้กับตัวอื่น คุณก็จะลังเลนิดนึงในการทำเจ้าตัวศักยภาพก็เจ้าตัวออฟ เพราะว่าถ้าคุณทำออฟที่เป็นธาตุสีสีเนี่ย มันแรงมาก แต่ถ้าคุณถ้าคุณเปลี่ยนไปใส่ตัวอื่นอะไรเงี้ยครับ มันก็จะไม่ได้ประสิทธิภาพในส่วนนี้ ซึ่งผมเชื่อเถอะ <laughs> ผมว่ามันคงอาจอดอดใจไม่ไหวหรอกที่จะต้องมารีออฟ ฉะนั้นมันเป็นเซตที่ มันก็จะมีความแบบว่า โอ้โห มันจะบอกว่าใช้กับตัวอื่นได้ไหม มันใช้ได้นะ แต่เวลาคุณโยกไปใช้กับตัวอื่นที่ไม่ใช่ที่เป็นคนละธาตุกันอ่ะ คุณก็ต้องเปลืองใบรีหน่อย ฉะนั้นเนี่ยสำหรับบางคนอย่างตัวผมเองอะไรเงี้ย ผมก็ไม่กล้าทำออฟสุดกับเซตนี้นะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าปลายทางเซตนี้เราไปจะไปจบที่คุกกี้ตัวไหน ใช่ไหมล่ะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณสมมุติว่าเราโอ้โหเราสมมุติบางทีเราทุ่มรีออฟธาตุไฟแบบตึงๆมาเลย แล้วปรากฏว่าเอ้ยตัวใหม่แม่งธาตุมืด แล้วธาตุมืดแม่งเอ้ยตัวใหม่แม่งต้องเล่นกับเซตเนี้ย ไอ้ธาตุไฟที่เราเปลืองใบรีมาเปลืองเงินมาเนี่ยหายหมดเลยนะ เพราะว่าเกมนี้ไม่มีระบบเก็บออฟรีแล้วหายเลย สมมุติถ้าเราเลือกใช้ไปแล้ว ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีข้อควรระวังในการทำออฟหน่อยว่าเอ้ยถ้าคุณจะลงทุนรีออฟให้ตัวเซตขนมน้ำตาลเนี่ยอยากให้พิจารณาในส่วนนี้หน่อยว่ามันอาจจะมีโอกาสได้เปลี่ยนไปใช้ตัวอื่นนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้นะว่ามันจะเปลี่ยนช้าเปลี่ยนเร็วขนาดไหน แต่ผมคิดว่าคนที่มีเซตน้ำตาลสองเซตแล้วคุณอาจจะแยกไปใช้สองตัวได้ไหม ผมว่าก็โอเคนะ แต่ก็โอ้โหถ้าคุณมีเซตน้ำตาลสองเซตอ่ะ ผมว่าคุณน่าจะเป็นคนที่มีเซตธาตุเยอะแล้วนะ ก็แบ่งเซตธาตุอันนึงก็ได้และขนนกไปอีกเซตหนึ่งก็ได้ เอออย่างตัวผมเองก่อนหน้านี้ผมก็เล่นเซตขนนกน้ำตาลใน Dark Shock ตอนที่มันยังติด meta อยู่ใช่ไหม แต่ตัวตัวเซตธาตุมืดผมไม่ได้ใส่เพราะตอนนั้นดาวผมน้อย นะครับ ตอนนี้ดาวมันเยอะแล้วแต่ตอนนั้นผมมีแบบว่า มีไม่ครบด้วยมั้งตอนนั้นไม่มีกางเกง ตอนนี้กางเกง drop เยอะ ฉะนั้นตัว damage เนี่ยอ่าแน่นอนนะครับ ก็จะเป็นตัวเซตธาตุแล้วก็ตัวเซตขนนก แต่มันมีอีกเซตหนึ่งที่ผมว่ามันก็ใช้ได้นะ ไม่แย่ ก็คือเป็นเซตโจรสลัด เซตโจรสลัด เซตโจรสลัดนะครับ เซตโจรสลัดเนี่ยมันจะมีข้อดีที่ว่าด้วยตัว เซตเอฟเฟกต์มันเนี่ย ก็จะใช้ได้กับทุกตัวเลย ผมว่าค่อนข้างหลากหลายนะ ก็คือเมื่อใช้ skill พิเศษจะลดพลังป้องกันของศัตรูที่อยู่รอบๆตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง ห้า วิ แล้วก็มีการเพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ซึ่งตัวความสามารถเฉพาะของแต่ละชิ้นเนี่ยก็โอเคนะ อย่างตัวหมวกเนี่ยก็ขยาย debuff ตัวเสื้อเนี่ยก็จะเป็นเพิ่มพลังโจมตี ตัวกางเกงเนี่ยจะเป็นเพิ่มพลังชีวิต มันก็จะติดที่กางเกงหน่อยที่มันดูแบบว่ามันดูเป็นเน้นถึกอะ่ะ เพราะว่าณตอนนี้เนี่ย meta เกมเนี่ยมันจะเน้นเรื่องของการทำสถิติให้มันจบเร็วซะมากกว่า ฉะนั้นพวกค่าที่เกี่ยวกับความถึกความอึดอะไรเงี้ย ณตอนนี้ยังไม่ได้จำเป็นมากนัก แต่อนาคตถ้ามีการเพิ่มโหมดใหม่หรืออะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ย ค่าพวกนี้มันอาจจะสำคัญก็ได้ แต่เราอิงจากปัจจุบันก็คือมันไม่ได้ค่อย มันไม่ค่อยสำคัญขนาดนั้น อาจจะมีบางตัวที่ใช้ แต่เชื่อเถอะว่ามันไม่ใช่ส่วนมาก ส่วนใหญ่เขาก็เล่นพวกตัว damage กันนั่นแหละ ฉะนั้นเนี่ยเซตโจรสลัดเนี่ยผมว่ามันเป็นเซตเป็นเซตระดับสามนี่แหละ ที่เลือกใช้ได้นะครับ ก็จะมีความคล้ายกับตัวเซตขนนกน้ำตาลหน่อยก็คือโอ้ยถ้าคุณทำ off อะแล้วคุณย้ายตัวอื่นอะคุณต้องไปรีนะ แต่อย่างน้อยเนี่ยคุณ แต่เซตโจรสลัดมันมันมันไว้ใจได้อย่างหนึ่งคือสุดท้ายคุณรู้อะยังไงอะเราเราไม่จบที่เซตนี้แน่ ในการเล่นตัว damage เพราะว่าตัว damage มันจะจบที่เซตท่าไม่ก็เซตขนนกใช่ไหมฉะนั้นเราทำ off แบบใช้คำๆได้เลยเว้ยเออเอาแบบใช้คำๆไปก่อนไม่ไม่ไม่ต้องแบบไม่ต้องซีเรียสมากอะผมว่าแบบนั้นอะโอเคสำหรับเซตโจรสลัด แล้วก็เซตโจรสลัดเนี่ยนอกจากการเล่นกับตัว damage แล้วเนี่ยก็จะเล่นกับตัว striker ของธาตุนั้นๆได้ด้วย พูดถึงอดีตก็จะมีสามธาตุนี้ ซึ่งตัว strike ของสามธาตุนี้มันก็จะมีตัวนักแปรธาตุมีหมาฝรั่ง แล้วก็มีเจ้าตัวหมาล่าใช่ไหมครับ โดยที่ทั้งสามตัวนี้ก็จะนิยมเป็นเซตโจรสลัด ถ้าในแก๊ง top เซิร์ฟเนี่ยก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าคุณจะเอา top สี่ร้อยเนี่ย ตีคุณก็ต้องมีตัว sup ตัว ผมติดเรียกตัว sup ผมก็เรียกขอเรียกว่าตัว sup นะ ตัว damage sup แล้วกัน ตัว damage sup เนี่ยยังไงก็ต้องเล่นเป็นโจรสลัด เพราะว่ามันจะรีดประสิทธิภาพของตัวตำแหน่งที่ใส่ได้ดีที่สุด ฉะนั้นมันก็จะใส่เป็นเซตโจรสลัดไปนะครับ มันก็เลยผมว่ามันเป็นเซตที่อาจจะไม่ได้ดูสุดทางมาก แต่มันใช้ได้หลากหลายกว่านะ ความยืดหยุ่นมันสูงมากในการแบบว่าโยกไปใส่ตัวนั้นตัวนี้ หรือแม้กระทั่งการเล่นในตัว raid อ่ะ คือมันมันไม่ได้เป็นเซตที่เฮ้ยคุณต้อง รีศักยภาพมันตรงสายนะ อย่างคนนี้เนี่ยเขารีเนี่ยเป็นศักยภาพเนี่ยเขาไม่ได้มีศักยภาพธาตุเลยนะเขารีแค่แบบว่าเป็น off ตัวขยาย debuff แล้วก็ใช้เลยเลย แล้วก็มันเป็นเซตที่เอ้ยสมมติคุณทำปุ๊บอะ คุณเปลี่ยนไปใช้ได้เกือบจะทุกตัวเลยนะ ที่เป็นตัว striker เพราะว่าถ้าคุณไม่ได้ทำ off แบบเฉพาะธาตุอะไรเงี้ยมันก็คือเปลี่ยนได้ทุกตัวอ่าสมมติคุณทำเสื้อไปขยาย debuff มากางเกงไปขยาย debuff มาอะไรเงี้ยเออมันก็โยกไปได้หมดเลยนะ เพราะว่ามันก็ฟังก์ชันหลักเหมือนกันเออมันก็มันก็ดีอ่ะมันก็คือทำ off off หนึ่งแล้วก็มันก็ใช้ได้เยอะอ่าแน่นอน off พวกนี้ใช้กับตัว damage อาจจะไม่ได้สุดมาก แต่ก็ก็ของแดงก็คือของแดงมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น อืม ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นตัว Rockstar ในพิเศษหน่อยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัว ตัว sup แล้วกัน ผมไม่ค่อยอยากจะเรียกมันตัว heal เป็นตัว sup ที่ติด meta ตั้งแต่สัปดาห์แรกที่เกมเปิดจนถึงปัจจุบันก็ติดมาตลอด ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ไม่ได้ใส่ของเป็นเซตนะ มันก็จะใส่ของเนี่ยแยกชิ้นไป ก็คือตัวไอเทมในเกมนี้มันก็จะมีการแยกตัว status ตามประเภทของไอเทมสวมใส่ Rockstar เนี่ยดีที่สุดเนี่ยเป็นอาวุธของตัวมันเอง อันนี้ใช่ แต่มันยากนะ แต่ตัวเสื้อครับไอตัวหมวก ตัวหมวกเนี่ยใช้เป็นหมวกนี้ขยาย buff เพราะว่าตัวขยาย buff เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่ม status ของคุกกี้ตัวอื่นที่ได้รับ buff ของเจ้าตัวนี้ด้วย อันนี้มันมีคนทดสอบแล้ว ฉะนั้นเนี่ยตัวหมวกเนี่ยใช้ไปขยาย buff ได้เลย หมวกเนี่ยหมวกตัวเอกของงานปาร์ตี้ แล้วก็ตัว off ศักยภาพเนี่ยใช้อะไรก็ได้ เพราะว่าหมวกมันจะไม่มีศักยภาพตัวขยาย buff ตัวเสื้อเนี่ยนะครับ มันก็จะเสื้อแดงเนี่ยผมว่าหลักๆมันคือเสื้อแดงแหละ มันแล้วแต่แล้วแหละแต่แล้วแต่คนแล้วแหละว่าจะใช้เป็นเสื้อแดงเนี่ยบางคนก็ใช้เป็นเสื้อแดงที่เหลือ <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้มี คือมันมีผลแต่ผมว่ามันไม่ได้มากขนาดนั้น เพราะว่า top top เซิร์ฟเนี่ยก็จะไม่ได้ซีเรียสเรื่องเสื้อที่เจ้าตัว Rockstar ใส่มากนะ ก็คืออาจจะเป็นเสื้อเหลือ เออ เสื้อเหลือแบบไม่รู้ใส่เสื้ออะไรอ่ะ หรือมีเสื้อโจรสลัดเหลือก็ใส่เสื้อโจรสลัดมาหน่อย เพราะว่าเสื้อโจรสลัดเนี่ยหรือเสื้อธาตุน้ำมาเป็นเสื้อที่เอ้ยเพิ่มตัว damage นิดนึง แต่แต่ระดับ top เซิร์ฟนิดนึงเขาเอาไง แต่ถ้าเราเล่นทั่วไปอะไรเงี้ย เสื้อไหนก็ได้ที่มันเหลือๆครับ แล้วเราก็ไป rebuff ก็ได้ แต่ถ้าถ้าดีหน่อยก็เผื่อไว้เซ็ตโจรสลัดก็ได้นะ เนี่ยเพราะเราดูเนี่ยเอ่อส่วนใหญ่ณณตอนนี้เนี่ย top เซิร์ฟเนี่ยตัว Rockstar เนี่ยก็จะนิยมใส่เป็นเสื้อโจรสลัดกันนะครับ เพราะว่ามันมีเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่อที่ตัวกางเกงเนี่ย ตัวกางเกงเนี่ยก็ใช้เป็นกางเกงขาบานสำหรับวงดนตรี เพราะว่าตัวเนี้ยมันมีตัวความสามารถไปขยาย buff แล้วเราก็รีศักยภาพเนี่ยให้ได้ขยาย buff ทั้งตัวเสื้อแล้วก็กางเกงนะครับ มันจะมีแค่ไอเทมสองส่วนนี้นะ ที่รีแล้วจะได้เจ้าตัวศักยภาพขยาย buff ไอตัวอาวุธไม่มีนะไม่ต้องไปรีหากับตัวหมวกไม่มีนะครับ ไม่ต้องไปรีหา เออรีให้ตายยังก็ไม่มีวันเจอ Rockstar ก็จะเป็นตัวพิเศษหน่อยที่จะใส่เป็นไอเทมประมาณนี้นะครับ แล้วมันจะมีบางเซตที่พี่ไม่พี่ไม่พูดถึงบางเซตเลยอ่ะณตอนนี้เนี่ยอ่ะถ้าเราตัดเซตธาตุไป ตัดขนนกไป ตัดโจรสลัดไป เซตที่เราจะยังต้องพูดถึงก็จะมีอยู่สามเซต ก็คือเซตนี้ เซตมงกุฎนะครับ อะไรเนี่ยมันชื่ออะไรนะ มงกุฎโหราโหราอันบริสุทธิ์ ตัวเซตนี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่ม เอช พี แล้วก็ตัวโบนัสเซตจะเป็นการเพิ่มโล่การฟื้นฟูเพิ่ม เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ณตอนนี้ตัวที่ทำ damage จาก เอช พี เนี่ยยังไม่ได้โดดเด่นมากนัก ยังไม่ค่อยโดดเด่น แล้วก็ตัวเซตนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าคนอื่น drop ไหม แต่ผมไม่เคย drop เลยนะ แล้วผมคิดว่ามันไม่น่าจะมี drop มั้ง ซึ่งถ้ามันไม่มี drop มันจะเป็นเซตที่ทำยากมาก เพราะว่าคุณต้อง craft เอาเท่านั้น ซึ่ง craft มันใช้ตัว ตัวเนี้ยตัวม่วงๆซึ่งม่วงๆมันได้จากการลงรอยแยกณณตอนนี้นะ อนาคตอาจจะหาได้ง่ายมากขึ้น ซึ่งสมมุติถ้ามันหาหาได้ง่ายมากขึ้นเนี่ย ผมก็ยังไม่ได้มองว่าเป็นเซตที่น่าใช้ขนาดนั้น ถ้าเราอิงจากข้อมูลปัจจุบัน เพราะว่าปัจจุบันเราในเรื่องของการจบเร็วซะมากกว่า การความอึดเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีความสำคัญมากขนาดนั้น ฉะนั้นเซตนี้เนี่ยก็จะเป็นเซตที่ผมมองว่านะตอนนี้เนี่ยไม่ต้องไป craft หรอกปล่อยมันไว้ดีกว่า แล้วก็ตามที่ผมบอกไปผมแอบคิดว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยเขาน่าจะมีการเพิ่มเซตของแดงมากขึ้นนะเออส่วนถัดไปเป็นเซตหมวกหมอสมุนไพรชื่อดัง ตัวนี้เนี่ยตัว skill เนี่ยก็จะมีอ่าตัวเซตของมันเอฟเฟกต์เซตนะ เพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อนร่วมทีมที่อยู่รอบๆต่อเนื่องหกวิเท่าการฟื้นฟูส่วนเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มสูงสุด สามร้อย แล้วก็อีกอันนึงไปเพิ่มการฟื้นฟู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เซตนี้อาจจะดูเฮ้ยพี่มันใส่ตัว heal ไงจะได้ heal แรงๆ แต่ทุกวันนี้เนี่ยตัว heal เนี่ยขอแค่ขอแค่เป็นตัวมันเองก็คือคาโมไมล์ใช่ไหม มันก็ไม่ต้องการ heal ที่มากกว่านี้แล้วนะ ขอแค่มีตัวคาโมไมล์เนี่ย ตีมันก็ลง raid ได้จบอยู่แล้วอะอ่านแน่นอนเรื่องช้าก็อีกเรื่องนึงแต่แค่แบบว่าไม่ต้องใส่เซตเนี้ยมันก็ heal พอแล้วนะ damage มันยังไม่ได้แรงขนาดนั้นอ่ะ ผมก็เลยมองว่าณตอนเนี้ยเซตเนี้ยยังไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่ แล้วก็มันจะมีติดนิดนึงก็คือมันเสียดายมันดันมีเพดาน limit ที่สามร้อย ถ้ามันไม่มีเพดาน limit นะ มันก็อาจจะน่าสนใจก็ได้นะ ผมก็ไม่เคย test เซตนี้หรอกแต่ดูอ่านจาก skill แล้วก็ติดเรื่องของ limit สามร้อยนี่แหละ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นตัวเซตนี่เซตเยติ เซตเยติเนี่ยก็จะเป็นเซตที่เหมือนจะดูเป็นเน้นความอึดไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เสื้อเนี่ยเพิ่มพลังป้องกันเนี่ยลดความเออมันเป็นเซตที่เน้นความอึดเนาะเมื่อคุกกี้ติดติดติดตั้งอยู่ในสถานะมีโล่จะลดความต้านทานของศัตรูที่มีธาตุเดียวที่อยู่กับตนรอบๆห้าสิบห้าห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ห้าสิบซึ่งผมว่าเป็นเซตที่กากครับณณตอนนี้ตัวที่เล่นโล่มันมีไม่กี่ตัวเองมันน้อยมากแล้วก็มันก็เล่นแล้วไม่ work ด้วยอ่ะมันอ่าแน่นอนมันได้ความอึดนะใช่แต่สุดท้ายปลายทางเราก็ต้องไปจบที่สาย damage แล้วก็เซตโล่มันก็ไม่จำเป็นต้องตัวตัวที่สร้างโล่ไม่จำเป็นต้องเล่นเซตนี้ก็ได้นะมันไปเล่นตัวอื่นก็ได้ <laughs> มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นอ่ะในตอนนี้ฉะนั้นตัวสามเซตที่ผมไม่ได้พูดถึงเนี่ยผมว่าเป็นเซตที่เกลือนะตอนนี้ถ้าคุณได้มาถามว่าถ้าเราได้มาเราจะย่อยดีไหมจริงๆแล้วก็ถ้ามันไม่ได้ต้องรีบใช้ขนาดนั้นเนี่ยยังไม่ได้ย่อยหรอกก็ได้นะครับเก็บไว้ก็ได้นะอย่างผมก็เก็บไว้เพราะว่าสุดท้ายเราไม่รู้ว่าเซตไหนจะมาติด meta อนาคตขนาดไหนเพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่เราไม่ได้มีเซิร์ฟเวอร์แบบเซิร์ฟเวอร์จีนเซิร์ฟเวอร์เกาหลีให้ดูเป็นแนวทางมันคือการอัปเดตที่ใหม่มากๆเราต้องแบบเตรียมตัวพร้อมสำหรับสำหรับหลายๆสถานการณ์ฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยพวกเซตพวกนี้ผมจะไม่ย่อยเลยนะครับคือแบบไม่ย่อยแล้วก็ไม่รวมด้วยผมไม่ไม่แนะนำให้รีบรวมนะถ้ากรณีเซตไหนไม่ใช้เนี่ยเพราะว่าสมมติถ้ามันรวมปุ๊บมันย่อยทีมันต้องย่อยทีสองชิ้นไงแต่ถ้าคุณแยกแล้วคุณอาจจะขาดแปลนแบบชิ้นหนึ่งแล้วลงผลิตแล้วมันจะลงผลิตมันจะ reset แล้วถ้าคุณแบบต้องผลิตจริงๆอ่ะ มันย่อยชิ้นหนึ่งออกแล้วก็เราเผื่อสำรองไว้ชิ้นหนึ่งเผื่ออนาคตมันติด meta ได้ฉะนั้นผมมองว่าเซตไหนที่ไม่ได้ใช้เนี่ยก็ไม่ต้องย่อยหรอกอย่างหมวกโจรสลัดผมไม่ได้ใช้ผมก็ไม่ได้เอามารวมกันนะเออก็ก็แยกมันไว้แหละไว้ถ้าเราใช้เราค่อยรวมแต่เซตธาตุเนี่ยผมใช้ผมก็รวมก็แค่นั้นเซตไหนไม่ได้ใช้อย่าเพิ่งรวมนะครับ อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ไม่ไม่น่าจะมีอะไรซับซ้อนมากก็คือเรื่องของอาวุธนะครับ อาวุธเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยถ้า Rockstar ก็ตัวมันเอง ตัว damage อาวุธสำหรับตัวมันเองก็จะดีนะครับ แต่ถ้าไม่ได้มีอาวุธทองตัวมันเองก็อาวุธม่วงแหละนะครับ ก็แล้วแต่เลยนะครับมี damage cri มี crit rate มีมีโจมตีบาบาบาอะไรเงี้ย แล้วก็มันจะมีพวกตัวที่เป็นตัว sup อะ ตัว sup damage เนี่ยก็จะบางคนที่ไม่ได้เป็นตัวอาวุธของตัวมันเองเนี่ยเขาก็จะเขาจะเรียกว่าอะไรนะเล่นกับอาวุธทองอะไรก็ได้อะนี่นี่เห็นไหมเขาก็ใส่มาลากอาวุธทอง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำ <laughs> การทำอาวุธให้ตัว sup damage เนี่ยผมว่าคนทำนี่ไม่ต้องแบบใจถึงมากเลยนะ ในการ craft อะไรเงี้ย ฉะนั้นผมก็คิดว่าหลายๆคนก็คงจะแบบอ่ะ ไม่ craft แล้วกันปล่อยถ้ามัน drop ก็ drop ไปอะไรเงี้ย อาจจะเก็บไว้ craft ตัวสำคัญสำคัญตัว damage อะไรเงี้ยเขาก็ใส่ใส่มาอย่างเงี้ยกันอ่ะ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เรื่องสำหรับอุปกรณ์สวมใส่นะครับ ใครคิดเห็นหรือมีมุมมองประเด็นอะไรก็อยากแชร์กันเลยนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยตัวอาวุธทองเนี่ยผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีเพิ่มไปกว่านี้แล้วเพราะว่าจริงอาวุธทองเป็นอะไรที่ยากนะ เราอาจจะเห็น top serv พี่โอ้โหมันห้าดาวเลยนะพี่แต่มันกี่คนนะกี่คนจากกี่คนนะมันไม่ใช่ง่ายๆนะขนาดผมว่าผมเป็นคนที่ดวงดีนะอาวุธทองเต็มที่ผมก็ยังแค่สองดาวเองฉะนั้นมันไม่ได้เป็นอะไรที่ง่ายขนาดนั้น ถ้ามันดวงดีมันต้องง่ายทุกอย่างแหละแต่มันสักกี่คนที่จะดวงดีขนาดถูกหวยขนาดนั้นอ่ะฉะนั้นเซตทองผมไม่คิดว่าเกมจะอัปเดตเพิ่ม แต่ตัวอุปกรณ์สวมใส่อ่ะมีโอกาสที่เขาจะอัปเดตเป็นระดับทองมานะ ก็คือผมยังผมยังไม่เข้าใจเลยว่าถ้ามีใครใครมีข้อมูลก็บอกหน่อย ผมยังไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเขาต้องทำ เซตตัวอุปกรณ์สวมใส่อ่ะถ้าไม่นับอาวุธอ่ะทำไมต้องเป็นระดับสีแดงวะ แล้วอาวุธทำไมไม่มีระดับสีแดงข้ามเป็นระดับทองเลย ผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มันมีช่องว่างที่จะอัปเดต เช่นอาจจะอนาคตอาจจะอัปอัปเดตอาวุธแดง เพราะว่ามันอาวุธม่วงข้ามไปทองเลยนะคนไม่มีทองบางคนก็ท้อ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมว่าเขาคงอาจจะมีอาวุธแดงหรอมั้ง แต่อาวุธแดงเนี่ยไม่รู้มันจะ combo กับเซตพวกนี้ไหมนะ แล้วก็ผมเชื่อว่าเซตอุปกรณ์สวมใส่นอกจากจะมีเซตแดงเพิ่มแล้ว อนาคตเดี๋ยวคงจะมีเซตทองเพิ่มแหละ แต่ไม่รู้ไม่รู้นานเท่าไหร่นะ ของพวกนี้เนี่ยใครๆก็ตอบได้ ผมเองก็ตอบได้ว่าเออเดี๋ยวมันคงมีแหละ แต่ไม่มีใครตอบได้ว่าเมื่อไหร่ ฉะนั้นก็รอลุ้นกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ